วันนี้นะครับจะมารีวิวการเช็ค ยางบวมนะครับ อาการนะครับ ขับช้าๆจะ รถจะมีอาการเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ ถ้าขับด้วยความเร็วหนึ่งร้อยรถสั่นกระพือนะครับ หนึ่งร้อยกว่านี่รถสั่นกระพือนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าขับช้านี่รถมีอาการเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ ครับ ก็เลยต้องมาเช็ค หาสาเหตุนะครับ ตอนแรกนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ใช้ไม้บรรทัดนะครับ รถยางปกตินะครับ เวลาทาบ จะมีลักษณะที่เรียบ แบบนี้นะครับ จะไม่ จะไม่นูนนะครับ นี่คือยางปกตินะครับ ถ้ายางบวมนะครับ เวลาทาบจะมีบางจุดที่นูนนะครับ สังเกตทาบแล้วจะมีนูนๆขึ้นตรงกลางนะครับ นี่ครับตรงกลางนูนนะครับ ตรงนี้เรียบแบนเรียบนะครับ ยางบวมนะครับ ขี่ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยนี่รถสั่นกระพือนะครับ ขี่ช้าๆก็จะมีการเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ อันนี้คือ จะเปลี่ยนเอายางสำรองมาเปลี่ยนนะครับ เพื่อใช้ไปชั่วคราวก่อนนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ ขึ้นแม่แรงนะครับ ใช้บล็อก คลายน็อต ออกนะครับบล็อกเบอร์สิบเก้านะครับ บล็อกเบอร์สิบเก้าคลายน็อตออกนะครับ แล้วก็เอายางอะไหล่จากหลังรถของเรานะครับ มาเปลี่ยนได้เลยครับ เป็นวิธีการเปลี่ยนใช้งานเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ถ้าไม่มีลูกบล็อกก็ใช้งานได้นะครับ ก็มี ตัวหมุนประแจ ตัวหมุนนะครับต่อด้ามยาวๆก็จะทำให้คลายน็อตออกง่ายขึ้นนะครับ ครับ คือรีวิววิธีการ เช็ค ยางบวมนะครับ รถมีอาการ ขับช้าๆเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ ขับเร็วร้อยกว่าเนี่ย รถกระพือนะครับ สั่นขับเร็วไม่ได้เลยครับ อันตรายมาก